ช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 2022 ลีแจยง ทายาทกลุ่มบริษัทซัมซุงในเกาหลีใต้ ได้เลื่อนตำแหน่งจากรองประธานกรรมการบริหาร เป็นประธานกรรมการบริหารของซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์อย่างเป็นทางการ แม้ว่าลีแจยงจะกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจในการบริหารอย่างแท้จริงของครอบครัวทันที หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตในปี 2020 แต่ก่อนหน้านี้เขาได้เป็นรองประธานกรรมการบริหารมาถึง 10 ปี ตอนนี้เป็นประธานกรรมการบริหาร แสดงว่าในที่สุดเขาก็เป็นผู้ชนะจากการต่อสู้ในครอบครัวกับน้องสาวทั้งสองคน ถึงเวลานี้ยุคของลีแจยงได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว ตระกูลซัมซุงในเกาหลีใต้กำลังทำการแสดงสงครามธุรกิจ แต่ในสหรัฐอเมริกากลับเป็นภาพที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง การเลื่อนตำแหน่งของลีแจยงทำให้ลีวอนจูบุตรสาวของลีแจยง ซึ่งเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของตระกูลซัมซุงได้รับความสนใจอย่างไม่เคยมีมาก่อน มีหลายคนบอกว่าซีรีส์เกาหลีเรื่อง Reborn Rich ที่เรตติ้งสูงมากในปี 2022 นั้น เป็นการดัดแปลงมาจากเรื่องราวของตระกูลซัมซุงนั่นเอง แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องสมมุติ แต่ชีวิตของลีวอนจูเจ้าหญิงน้อยของตระกูลซัมซุงนั้น เป็นที่น่าอิจฉายิ่งกว่าในนิยายและในซีรีส์เสียอีก สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตที่น่าอิจฉาของลีวอนจู เจ้าหญิงน้อยแห่งตระกูลซัมซุงกันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้หลังจากที่ลีวอนจูก้าวเข้าสู่ชีวิตมหาวิทยาลัย ก็ถูกเปิดโปงว่ามีแฟน เรื่องนี้ทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดบนอินเทอร์เน็ต หน้าตาของลีวอนจูในภาพถ่าย แทบจะไม่แตกต่างจากเมื่อหลายปีก่อนเลย รูปร่างหน้าตาของเธอยังคงดูบริสุทธิ์และน่ารัก ดูอ่อนวัยกว่าอายุจริงเสียอีก เธอและแฟนหนุ่มยังได้เดินทางไปพักผ่อนที่ชายทะเลด้วยกัน ไม่แตกต่างจากคู่รักหนุ่มสาวทั่วไป ทุกคนต่างรู้กันว่า ตระกูลที่มีธุรกิจใหญ่โต มาตรฐานในการเลือกคู่ครองนั้นเข้มงวดมาก ซึ่งตระกูลซัมซุงเองก็เช่นเดียวกัน ลียุนฮยอง น้องสาวคนเล็กของลีแจยง ก็ถูกมาตรฐานในการเลือกคู่ครองของครอบครัวบีบบังคับ จนเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง หนังสือพิมพ์ The Independent ของอังกฤษเคยรายงานว่าลียุนฮยองได้จบชีวิตตัวเองที่เมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2005 ว่ากันว่าเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ลียุนฮยองมีแฟนที่รักใคร่กันมาก แต่พ่อแม่ของเธอคัดค้านการคบหากันระหว่างเธอกับแฟนหนุ่ม ซึ่งเป็นชนชั้นกลาง บังคับให้ทั้งสองคนแยกทางกัน ลียุนฮยองทนแรงกระทบนี้ไม่ไหว ดังนั้นจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง หนังสือพิมพ์ The New York Times ของสหรัฐอเมริกา รายงานว่าหลังจากข่าวการเสียชีวิตของลียุนฮยองเผยแพร่ออกไป กลุ่มบริษัทซัมซุงเคยพยายามที่จะปิดบังสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของเธอ โฆษกคนหนึ่งของกลุ่มบริษัทซัมซุงประกาศว่า เธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอผูกคอเสียชีวิตในบ้านของตัวเองลีบูจินน้องสาวคนโตของลีแจยงไม่สนใจการคัดค้านของพ่อแม่ แต่งงานกับบอดี้การ์ดที่ฐานะยากจน แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการฟ้องหย่าที่วุ่นวาย พร้อมกับการชดเชยทรัพย์สินจำนวนมหาศาล เหตุการณ์นี้ทำให้ตระกูลซัมซุงไม่สามารถยอมรับการแต่งงานที่มีความแตกต่างกันอย่างมากยิ่งกว่าเดิม ลีแจยงนั้นค่อนข้างยอมรับเงื่อนไขของครอบครัวอย่างเห็นได้ชัดเพราะริมเซรยองอดีตภรรยาของเขาเป็นลูกสาวคนโตของประธานกิตติมศักดิ์ของกลุ่มบริษัทแดซัง ดังนั้นสิ่งที่ทุกคนให้ความสนใจมากที่สุดย่อมต้องเป็นคู่รักของลูกสาวของเขาว่าเป็นใครกัน จากการเปิดโปงทางอินเทอร์เน็ต ผู้ชายคนนี้เป็นคนเกาหลีใต้ ชื่อภาษาอังกฤษคืออเล็กซ์ เกิดที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ สำเร็จการศึกษามัธยมปลายจากโรงเรียนฮอสคิสซึ่งมีชื่อเสียงพอๆกับโรงเรียนโชเอ็ดโรสแมรี่ฮอลล์ที่ลีวอนจูเรียนอยู่ ผู้ชายคนนี้อายุมากกว่าลีวอนจูเล็กน้อย และตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนวอร์ตันแห่งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นโรงเรียนธุรกิจชั้นนำของโลก ศิษย์เก่าล้วนเป็นมหาเศรษฐี เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ อีลอน มาร์กส์ และโดนัลด์ ทรัมป์ จากจุดนี้จะเห็นได้ว่าฐานะทางครอบครัวของผู้ชายคนนี้จะต้องดีมากๆ ชาวเน็ตเกาหลีใต้ที่ชอบพูดเล่นในเวลานั้นยังได้รวบรวมคุณสมบัติที่คู่รักของลีวอนจูพึงมีไว้ในอินเทอร์เน็ตด้วย ตัวอย่างเช่น หน้าตาของฝ่ายชายไม่จำเป็นต้องหล่อมาก แต่ต้องแต่งตัวดี มีรสนิยม และรูปร่างต้องสูง และอีกตัวอย่างคือต้องศึกษาในสหรัฐอเมริกาโรงเรียนธุรกิจที่ดีที่สุดเมื่อดูตามนี้ อเล็กซ์คนนี้ค่อนข้างตรงตามคุณสมบัติที่ชาวเน็ตเลือก สำหรับเรื่องที่ว่าครอบครัวของเขาจะมีอิทธิพลสู้ครอบครัวซัมซุงได้หรือไม่ คาดว่าลีวอนจูคงไม่ได้พิจารณา หลังชีวิตการแต่งงานระหว่างลิมเซเรียงแม่ของลีวอนจูกับลีแจยงล้มเหลว ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฐานะทางสังคมและฐานะทางการเงินที่ตระกูลลีให้ความสำคัญไม่ได้เป็นหลักประกันของชีวิตการแต่งงานที่มีความสุข ประสบการณ์ที่ลิมเซเรียงลูกสาวคนโตของกลุ่มบริษัทแดซังถูกรังแก ถูกบังคับเมื่อครั้งอยู่ในตระกูลลี ย่อมทำให้เธอหวังว่าลูกสาวของเธอจะมีชีวิตที่อิสระและมีความสุขมากกว่าเธอ และไม่เหมือนทายาทของตระกูล หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมต้น ลีวอนจูก็ไปสหรัฐอเมริกา สามารถเติบโตอย่างอิสระโดยไม่ต้องกังวลกับอะไรทั้งสิ้น เมื่อเธอสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนประจำโชเอ็ดโรสแมรี่ฮอลล์ที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา รูปถ่ายสำเร็จการศึกษาของเธอทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดของชาวเน็ตเกาหลีใต้ โรงเรียนแห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนของชนชั้นสูง ที่อบรมสั่งสอนชนชั้นสูงโดยเฉพาะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันโรงเรียนจะรับนักเรียนจากครอบครัวที่มีฐานะแตกต่างกันมากขึ้น แต่ด้วยค่าเล่าเรียนที่สูงลิบก็เป็นการกำหนดไว้ตั้งนานแล้ว ว่าที่นี่เป็นสวรรค์ของลูกหลานคนรวย ลีวอนจูซึ่งเป็นศิษย์ร่วมสถาบันกับอดีตประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีและโดนัลด์ทรัมป์สวมกระโปรงยาวปรากฏตัวในงานปาร์ตี้ของโรงเรียน แตกต่างจากพิธีสำเร็จการศึกษาของโรงเรียนมัธยมปลายอื่นๆ โรงเรียนโชเอ็ดโรสแมรี่ฮอลล์จะจัดงานปาร์ตี้สำเร็จการศึกษาเป็นเวลาเกือบ1 เดือน ในเวลานั้นโรงเรียนได้จัดให้ผู้สำเร็จการศึกษาไปพักผ่อนบนเกาะเล็กๆในรัฐฟลอริดา พิธีสำเร็จการศึกษาเช่นนี้ เคยทำให้ผู้สำเร็จการศึกษาของโรงเรียนที่มีชื่อเสียงจำนวนไม่น้อยพากันอิจฉา แต่พวกเขาก็ทำได้เพียงอิจฉาเท่านั้น เพราะคนที่สามารถสำเร็จการศึกษาจากที่นี่ล้วนเป็นคนที่ได้จ่ายค่าเล่าเรียนจำนวนมหาศาลจริงๆ เมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับความสุขกับการบริการที่โรงเรียนมอบให้เป็นครั้งสุดท้าย ก็ถือเป็นการสมควรแล้วระหว่างการพักผ่อน ลีวอนจูซึ่งสูง 173 เซนติเมตร สวมกระโปรงสั้นลายดอก สวมกอดกับบรรดาเพื่อนๆ แม้ว่าเธอเองจะไม่ได้ต้องการที่จะเปิดเผยกำหนดการการเดินทาง และภาพถ่ายของเธอ แต่เธอกลับปรากฏตัวในภาพของหมู่เพื่อนๆจำนวนมาก จะเห็นได้ว่าเธอเป็นคนชอบการคบค้าสมาคมมากๆในวันพิธีสำเร็จการศึกษาอย่างเป็นทางการ ลีวอนจู สวมชุดกระโปรงสั้นและกระโปรงยาวหรูหราเป็นผู้ใหญ่สองแบบ สิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีใต้คาดไม่ถึงก็คือ ชุดของลีวอนจูเหล่านี้กลับไม่ใช่แบรนด์หรูที่มีราคาแพงลิ่ว ชุดกระโปรงยาวสีดำ คิดเป็นเงินไทยราคาประมาณ 16,000 บาท พิธีสำเร็จการศึกษามัธยมปลายในยุโรปและสหรัฐอเมริกา การจ่ายเงิน 1-20,000 เหรียญเพื่อซื้อชุดราตรีที่หรูหราสักชุดไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเลย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว กระโปรงของลีวอนจูชุดนี้นับว่าราคาถูกมากๆ กระโปรงลายดอกที่เธอชอบสวม ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท และรองเท้าส้นสูงสีขาว ที่เจ้าหญิงน้อยสวมในพิธีสำเร็จการศึกษา ราคาไม่ถึง 2,400 บาท ชาวเน็ตบอกว่าในฐานะทายาทของซัมซุงที่เป็นผู้คุมชีพจรเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ ดูเหมือนการใช้ชีวิตจะไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่นัก ตามรายงานข่าว ตอนที่พ่อยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งประธานของซัมซุง คาดว่าทรัพย์สินที่ได้รับการสืบทอดก็สูงถึงล้านล้านวอน หรือประมาณ 15,300 ล้านบาทแล้ว หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ทำอะไรเลยตลอดชีวิต ก็ยังสามารถใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการได้ บางทีอาจจะเป็นเพราะไม่มีความกดดันทางด้านทรัพย์สมบัติ หน้าตาและอาชีพ ชีวิตของลีวอนจูจึงดูเรียบง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับลีจีโฮ พี่ชายของเธอ แทบจะเป็นการรวมพฤติกรรมของลูกชายคนรวย ที่ผู้คนเกลียดชังเอาไว้ในตัวเขาทั้งหมด ลีจีโฮเกิดในปี 2000 เป็นบุตรชายคนเดียวของลีแจยง ภายใต้สถานการณ์ปกติ ตำแหน่งประธานกรรมการบริหารของตระกูลซัมซุง ดูเหมือนจะมอบให้ลูกชายเท่านั้น ดังนั้นตั้งแต่เขาเกิดมา ทุกคนในครอบครัวฝากความหวังไว้กับเขามากมาย แต่น่าเสียดายที่ยิ่งหวังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งผิดหวังมากขึ้นเท่านั้น หลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษา ลีจีโฮที่มีผลการเรียนธรรมดาธรรมดา ก็ได้เข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดในเกาหลีใต้ แต่ผลการเรียนของเขาก็ยังคงแย่มาก ดังนั้นจึงมีคนอยากรู้อยากเห็นว่า ผลการเรียนเช่นนี้ทำไมจึงสามารถเข้าเรียนโรงเรียนนี้ได้ เมื่อมีคนถามก็มีคนตรวจสอบ สื่อมวลชนได้เปิดโปงสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังออกมาตรงๆ ที่แท้ สาเหตุที่ว่าทำไมลีจีโฮจึงสามารถเข้าเรียนได้ นั่นก็เป็นเพราะพ่อของเขาได้จัดการรับสมัครกรณีพิเศษให้กับเขา ตามหลักการแล้ว การรับสมัครกรณีพิเศษ ปกติจะสงวนไว้สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ฐานะยากจน โดยทางโรงเรียนจะให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่พวกเขาตามความเหมาะสม แต่ในกรณีของลีจีโฮนั้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นอกจากครอบครัวร่ำรวยแล้ว เขาก็ไม่มีข้อดีอะไรอีกเลย แล้วยังชอบก่อเรื่องในโรงเรียนอีก นี่เป็นการแสดงความเขลาต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรกของลีจีโฮ และเพื่อเป็นการรักษาชื่อเสียง ทางโรงเรียนได้กล่าวว่า เด็กคนนี้ไม่เหมาะกับแผนพัฒนาการเรียนของทางโรงเรียน อย่างไรแล้ว เลือกเรียนโรงเรียนอื่นจะดีกว่า แม้ว่าจะพูดได้น่าฟัง แต่การที่ลีจีโฮถูกไล่ออกจากโรงเรียนนั้นก็เป็นเรื่องจริง ดังนั้นลีจายงจึงจ่ายเงินอีกครั้ง เพื่อส่งลูกชายไปเรียนที่โรงเรียนประจำระดับประถมศึกษาของเอกชน ในประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนั้นลีจายงยังคิดว่าเมื่อลูกชายโตขึ้นก็จะรู้ผิดชอบชั่วดีเอง แต่ไม่คาดคิดว่าหลังจากลีจีโฮพ้นจากการดูแลของผู้ปกครองไปแล้ว ก็กำเริบเสบสารมากยิ่งขึ้น เขาโต้เถียงกับอาจารย์ ก่อกวนชั้นเรียน และโดดเรียนอย่างโจ่งแจ้ง ในที่สุดขณะที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย ก็ถูกทางโรงเรียนไล่ออกอีกครั้ง เหตุผลของทางโรงเรียนก็คือลีจีโฮไม่เหมาะกับชีวิตในรั้วโรงเรียน แต่ต่อมามีนักเรียนต่างชาติออกมาเปิดเผยความลับว่า ความจริงแล้วลีจีโฮถูกจับได้ว่าเสพยาเสพติดที่ผิดกฎหมายจึงถูกไล่ออก จากเหตุการณ์ครั้งนี้ในเดือนพฤษภาคมปี 2020 ลีแจยงแถลงต่อหน้าสาธารณชนอย่างเปิดเผยว่า ในอนาคตจะไม่มอบบริษัทให้กับลูกชายอย่างแน่นอน สามารถบีบคั้นให้พ่อ ซึ่งเป็นจักรพรรดิของซัมซุงพูดประโยคนี้ออกมา ก็พูดได้เพียงว่าลีจีโฮไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ เมื่อมีพี่ชายมาเปรียบเทียบ พวกเรามาดูลีวอนจูอีกครั้ง เธอมีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมมาตั้งแต่เล็กจนโต หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลาย เธอก็ได้รับจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัยของไอวี่ลีกถึง2แห่งทันที ทั้งสองมหาวิทยาลัยก็คือ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และมหาวิทยาลัยบราวน์ ดังนั้น คนทั้งประเทศเกาหลีใต้ ต่างก็ให้ความสนใจกับทิศทางไปของเธอ หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว เพราะลีแจยงพ่อของเธอนั้น เป็นนักศึกษาเกียรตินิยมที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลในเกาหลีใต้ มหาวิทยาลัย KO ในประเทศญี่ปุ่น และมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายของผู้คนก็คือ ลีวอนจูไม่ได้ไปทั้งสองแห่ง แต่กลับเลือกเรียนที่วิทยาลัยโคโลราโด นี่เป็นวิทยาลัยเอกชนทางด้านศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากแห่งหนึ่ง ในประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 1874 และมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แตกต่างจากมหาวิทยาลัยที่เน้นการวิจัย วิทยาลัยโคโลราโด เน้นด้านมนุษยศาสตร์มากกว่า ที่นี่ยึดแขนงวิชาสายศิลปศาสตร์เป็นศูนย์กลาง เมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและมหาวิทยาลัยบราวน์ในด้านชื่อเสียงและการจัดอันดับระดับโลกแล้ว การเลือกของลีวอนจูย่อมเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างแน่นอน แต่การที่เธอไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมภายนอก ทำตามหัวใจของตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่น่าอิจฉาและน่าเลื่อมใสเช่นเดียวกัน นอกจากการเลือกมหาวิทยาลัยที่ทำให้คนไม่เข้าใจแล้ว ลีวอนจูก็ไม่ได้สนใจที่จะโอ้อวดความร่ำรวยอีกเช่นกันนอกจากการซื้อเสื้อผ้าโดยไม่ฟุ่มเฟือยดังที่กล่าวข้างต้นแล้ว เธอยังได้รับการคุ้มครองอย่างดีจากพ่อแม่ของเธอ ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กรู้จักทำตัวเรียบง่าย เนื่องจากครอบครัวได้จัดคนขับรถไว้คอยรับส่งเธอโดยเฉพาะ ดังนั้นเธอจึงไม่ได้ซื้อรถสปอร์ตที่หรูหรา ไม่เพียงเท่านี้ เธอยังนั่งรถโดยสารประจำทางออกไปข้างนอกบ่อยๆอีกด้วย ตอนที่ลีวอนจูเรียนระดับมัธยมต้นอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ เนื่องจากครอบครัวไม่ได้จ้างพ่อครัวลีวอนจูยังถูกถ่ายภาพตอนที่กำลังกัดข้าวปั้น กินบะหมี่สำเร็จรูปอยู่ในร้านสะดวกซื้อไว้ได้อีกด้วย เรื่องนี้ทำให้ชาวเน็ตอดทอดถอนใจไม่ได้ ที่แท้ คนรวยก็กินอาหารเหมือนคนทั่วไปเช่นกัน ถึงแม้ว่าต่อมาพ่อแม่ของเธอจะหย่ากันแล้ว แต่ทั้งลีแจยงและลิมเซยอง ต่างก็รักลูกสาวมาก ทั้งสองมักจะพาลูกสาวออกไปเที่ยวด้วยกันเสมอ ลีแจยงมักจะอวดรูปถ่ายที่ลูกสาวเต้นบัลเล่ต์ให้คนอื่นดู พาเธอไปดูการแข่งขันเบสบอล และมักจะพูดว่าลีวอนจูคือความภูมิใจของเขา ส่วนลิมเซรยองนั้นก็จะพาลูกสาวไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคเพื่อดูแฟชั่นโชว์เป็นการเปิดหูเปิดตา จะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตของลีวอนจูเต็มไปด้วยความรัก บรรดาเพื่อนร่วมชั้นของลีวอนจูก็ยังชื่นชมเจ้าหญิงน้อยว่าเป็นคนร่าเริง หน้าตาก็น่ารัก และยังเข้ากับคนง่ายมากๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วลีวอนจูและเพื่อนๆของเธอยังได้ถ่าย vlog ไว้มากมาย เพื่อบันทึกชีวิตนักเรียนมัธยมปลายปีสุดท้ายเอาไว้ ในคลิปวิดีโอ ลีวอนจูพูดภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว ไม่มีสำเนียงพื้นเมือง และใกล้เคียงกับเจ้าของภาษามาก ยังมีในคลิปคลิปหนึ่ง เธอแต่งตัวสบายๆ และแนะนำเครื่องดื่ม ที่เธอและเพื่อนร่วมห้องของเธอชง โดยใช้แยมสตรอเบอรี่ ลีวอนจูในกล้องของเพื่อน ยังมักจะทำท่าทางตลก หยอกล้อให้ทุกคนหัวเราะ เธอในกล้องของเพื่อนร่วมชั้นเรียน กินมันฝรั่งทอดคำใหญ่ พร้อมกับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ว่ากันว่าเธอยังชอบติดตามดารา และยังเคยไปดูการแสดงคอนเสิร์ตของวง XO ด้วย เธอยังเคยจัดการประกวดในชั้นเรียนและสนุกสนานกับทุกคน โดยส่วนตัวลีวอนจูชื่นชอบการเต้นรำมาก และเธอก็เต้นได้ดีทีเดียว ในคลิปวิดีโอ เธอชอบสวมเสื้อฮู้ดและกางเกงวอร์มมากที่สุด หลังจากที่ชาวเน็ตไปตรวจสอบแบรนด์แล้วจึงพบว่าไม่มีตัวไหนเลยที่เป็นสินค้าหรูหรา ทั้งหมดล้วนเป็นแบรนด์สินค้ากีฬาที่ค่อนข้างธรรมดา แม้ว่าชีวิตของลีวอนจูจะธรรมดา แต่กลับเผยให้เห็นความสุข โดยปราศจากความทุกข์ ชาวเน็ตเกาหลีใต้พากันพูดว่า ชีวิตที่มีทั้งความรัก และมีเงินเช่นนี้ เป็นชีวิตที่ทุกคนใฝ่ฝันจริงๆ เอาละค่ะ เนื้อหาของวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ทุกคนสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าคุณชื่นชอบรายการของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของพวกเรา ขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุน และเป็นกำลังใจกันมาตลอด ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ